ต้อนรับกลับเข้าสู่ KPBL Tv นะครับ เป็นเบรกสุดท้ายแล้ว เฮ้ย เบรกสุดท้ายแล้วเหรอ จริงดิ เร็วมากๆอ่ะอ่าตอนนี้เมื่อกี้นึกได้จริงๆจดไว้แล้วล่ะ แต่ว่าลืม เดี๋ยวขออนุญาตเข้าสู่อันนี้นิดนึงนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าสู่เอ่อไอ้เมื่อกี้เคลียร์เรื่องเรื่องเพื่อนนิดนึงนะครับ
P R News ข่าวประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์
พี อาร์ News วันนี้นะฮะมีข่าวประชาสัมพันธ์อยู่นิดนึง จริงๆเขาไม่ได้ฝากบอกประชาสัมพันธ์อะไรหรอก แต่ว่าเอ่ออยากจะพูดนิดนึงเพราะว่าตัวเองเนี่ยจะเข้าไปเป็นส่วนร่วมในงานนี้ด้วยนะครับ วันจันทร์นี้วันที่ สิบสอง ธันวาคม ซึ่งเป็นวันหยุดชดเชยของวันรัฐธรรมนูญนะครับ ก็จะมีงานนี้ฮะวันเอ่ออะไรนะ ค่ายพรกเพราะเรารักกันวันที่ สิบสอง ธันวาคม ห้าสี่ นี้นะฮะ โดยเอ่ออันนี้คือเป็นเป็นชมรมมุสลิมที่โรงเรียนคณะราษฎรบำรุงจังหวัดยะลานะครับ ถ้าเกิดว่าใครเป็นศิษย์เก่า แล้วก็อยากจะเข้าร่วมเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นศิษย์ศิษย์เก่าได้หรือเปล่ายังไง ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวลองลองสอบถามจากจาก Facebook อีกทีหนึ่งนะฮะ ก็คือว่าครูพี่บังแอลเนี่ยจะเข้าไปมีส่วนร่วมในนั้น คือจะพูดแบบเป็นแบบสร้างแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ยเอ่องานนี้ก็คือถ้าจำไม่ผิดรู้รู้สึกว่า จะเริ่มต้น เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง จะเริ่มต้นประมาณตอนเช้าแหละแปดครึ่งไปจนถึงเที่ยงวันถ้าจำไม่ผิดนะฮะ เดี๋ยวขออ่านอ่า detail นิดนึงเขาบอกว่าประชาสัมพันธ์โครงการค่ายพรกเพราะเรารักกันครั้งที่หนึ่งวันที่ สิบสอง ธันวาคมสองนี้ ณ โรงเรียนคณะราษฎรบำรุงจังหวัดยะลา จุดประสงค์ของโครงการของโครงการก็คือเพื่อประสานใจน้องๆเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยเพื่อให้น้องๆเนี่ยรู้จักแล้วก็สนิทสนมกับรุ่นพี่มากขึ้น มีการแนะนำการศึกษาจากพี่ๆผู้มีประสบการณ์ใช่คนนี้เปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดู กิจกรรมต่างๆ ทั้งสนุกสนานและน่าสนใจแล้วก็มีสาระนะครับ ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในค่ายนี้เพียงแค่ หนึ่ง วันประมาณ เจ็ด ชั่วโมง สงสัยเข้าไปจบตอนบ่ายแน่เลยอะครับ แต่ว่าครูก็จะไปช่วงเช้าแหละ เก้าโมงถึงสิบโมงนะฮะ จะไปพูดเรื่องเกี่ยวกับอ่าเกี่ยวกับไม่บอกหัวข้อแล้วกัน แต่ว่าขอขอบอกว่าว่าขอบอกแค่ว่าเป็นเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็อย่าลืมไปเจอกันได้วันจันทร์นี้ สิบสอง ธันวา สิบสอง ธันวาเก้าโมงเช้านะครับ เจอกับครูพี่บังแอลได้นะครับ ก็เป็นศิษย์เก่าของที่นั่นด้วยก็แล้วกันนะครับ และนี่คือ พี อาร์ News ข่าวประชาสัมพันธ์
P R News ข่าวประชาสัมพันธ์